วัฒนธรรมจังหวัดพะเยานำผู้ประกอบการภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้ประกอบการร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดพะเยา ทดสอบรสชาติหลนปลาส้ม หลังขึ้นเป็นอาหารประจำท้องถิ่นจังหวัดพะเยา เพื่อเตรียมพัฒนาเป็นเมนูหลักของพื้นที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดพะเยา ตัวแทนชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดพะเยาเล่าว่าปลาส้มถือเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดพะเยาที่มีมายาวนานนะครับ สามารถกินได้ทั้งแบบดิบแล้วก็สุก
ก็ใช้วัตถุดิบที่เป็นสมุนไพร
การนำปลาส้มมาต่อยอดเป็นหลนปลาส้มเหมาะสำหรับรับประทานกับข้าวสวยแล้วก็ข้าวเหนียวก็ได้ครับ
อันนี้จะจะเหมาะสำหรับกินกับข้าว วัตถุดิบที่เราใช้ก็จะเป็นวัตถุดิบที่ใช้สมุนไพรเป็นหลักนะคะ ในการประกอบอาหาร ก็คือเรานำปลาส้ม ถ้าในสูตรจริงๆเขาจะใช้กุ้งนะคะ กุ้งสดผสมกับปลาส้ม ถ้าปลาส้มอย่างเดียวอ่ะ รสชาติมันก็จะเปรี้ยวแหลมจนเกินไป แต่ว่าทางเชฟเขาก็แนะนำว่า ถ้าเราทำลงในเมนูร้านอาหารเนี่ยปลาใช้กุ้งมันก็จะเป็นต้นทุนที่สูงมาก ก็ปรับเปลี่ยนให้มาใช้หมู เนื้อหมูที่เราหาหาทานได้ง่ายๆอะค่ะ มาผสมกับปลาส้มของเรานะคะ
นางสาวกราบรัตนาผู้จัดการร้านอาหารในตัวเมืองพะเยาบอกว่าหากเมนูนี้ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยว เชื่อว่าจะสามารถสร้างมูลค่าให้กับทั้งชาวบ้านที่เขาออกไปหาปลาและผู้ประกอบการร้านอาหารด้วยครับ
พริกชี้ฟ้าที่เรา
อันนี้เป็นเมนูที่เอ่อพะเยานะเจ้าปลาส้มนี่เป็น เมนูที่นิยมของคนพะเยานะเจ้า คนคนมาแอ่วพะเยาก็กินอันปลาส้มทอดหลนตะหลนปลาส้มนะเจ้า เป็นอ่าช่วยชาวบ้านเจ้า
เมื่อสถานะหลนปลาส้มกลายเป็นเมนูประจำจังหวัดพะเยาครับ ตอนนี้หน่วยงานในท้องถิ่นจึงเตรียมพัฒนาเข้าสู่ร้านอาหาร โดยเฉพาะการสร้างมาตรฐานการผลิต ให้ได้ทั้งรสชาติความอร่อย แล้วก็ความสะอาดนะครับ เพื่อเป็นเมนูต้อนรับสำหรับผู้มาเยือนจังหวัดพะเยา